ทำไมท่านถึงห้ามกินข้าวเย็น สมัยก่อนนะสมัยก่อน มันมีประโยชน์หลายอย่าง สมัยก่อนหนึ่งนะ พระไปบิณฑบาตตอนเย็นนะพระบิณฑบาตตอนเย็นคือออกจากสมาธิมาแล้วนะ ภาวนาทั้งวันทั้งคืนเนี่ยภาวนายันบางทีออกมาเที่ยง ออกมาบ่ายอย่างเงี้ยหิวข้าว ไปเดินบิณฑบาตตอนเย็นๆนะ ชาวบ้านเขาตกใจ เขานึกว่าเป็นผีเนี่ย เขาเลยแจ้งเจ้าที่เมืองมาเขาเลยมาฟ้องพระพุทธเจ้า พระไปบิณฑบาตตอนเย็นไปด้ำๆมองๆมันมืด ท่านก็เลยบัญญัติว่า คือหลังอย่างนี้ไม่ต้องไปบิณฑบาต ข้อบัญญัติของมันนะข้อบัญญัติที่พระพุทธเจ้าท่านทรงห้ามเอาไว้นะคืออย่างนั้น แล้วอีกอย่างหนึ่งพระพุทธเจ้าท่านบอกว่า ในเพศสมณะเนี่ย ฉันมื้อเดียวก็พออยู่ได้ พอแก่การปฏิบัติธรรม นั่นแหละสิ่งที่ท่าน บอกเอาไว้นะว่ามื้อเดียวนี้ก็พออยู่ได้แล้วนะสำหรับผู้ที่จะต้องการปฏิบัติธรรมจริงๆนะ เพราะยังพออยู่ได้อีกอย่างนึงจะทำให้ ตัวกามราคะมันลดลงนะ การที่มีเคยมีเยอะเนี่ยมันรุนแรงนี่หากว่ากำลังไม่ค่อยมีกามราคะ มันก็จะลดลงมา นั่นคือประโยชน์ของมันนะประโยชน์ของการที่ว่า ไม่กินข้าวเย็นนะ ถ้าหากว่าในพระธรรมวินัยในที่บัญญัติเอาไว้สำหรับผู้ป่วย จำเป็นต้องฉันยาตอนเย็นก็สามารถกินได้ฉันได้นะ มันก็มีช่องให้อยู่นะมีช่องให้เราอยู่ บางทีก็ แล้วแต่นะว่าจะได้ไม่ได้ก็ขึ้นอยู่กับตัวเรานะว่าเราจะเอายังไง ถ้าหากว่า ดูที่ว่า ฉันข้าว แล้วมันเป็นยังไง มันต้องดูที่เจตนาด้วยนะว่า ตัวเองนี่มันอาจจะโอ้ยไม่ฉันดีกว่าเนี่ยกามจะกำเริบ มันก็ต้องมุ่งไปกับพระเราก็เป็นอย่างนั้นนะบางทีอดข้าวเพื่ออะไรก็เพื่อลดตัวนี้นะ ลดตัวกามนี่แหละ ถ้ากินเยอะเนี่ย กามมันเพิ่มนะ ยิ่งไข่ยิ่งนมพวกนี้เนี่ยโอ้ย ยิ่งไม่ได้เลยสมัยก่อนนะ อันตรายสำหรับพระชีก็เหมือนกันนะ แต่ไม่ใช่ว่าไม่ให้ห้ามกินนะก็ผู้คนที่ถูกจริตก็มีนะกินไข่แล้วปัญญาเยอะก็มีเหมือนกันนะ เราไม่ได้ห้ามนะเราพูดถึงว่าพระ หรือว่าชีก็แล้วแต่ผู้ที่ไม่อยากจะกินนะแต่เราก็ ชิมๆอยู่นะ <laughs> ทุกวันนี้ก็ทำมาอะไรมาก็ชิมอยู่เหมือนกันนะ